ท่านราชา เรายังไม่ได้ส่งภาษีให้ชาวอังกฤษเลย
ไม่จ่ายภาษีนะไม่ได้นะจัดการให้เรียบร้อย จัดการภายในวันนี้ให้เรียบร้อย
พะยะค่ะ เออ ท่านราชา หม่อมฉันขอถามอะไรท่านหน่อยได้ไหม
ว่ามา
ท่านราชา ท่านได้คุย เรื่องส่งมอบบัลลังก์ให้กับองค์ชายหรือยัง
ยัง ตั้งแต่ที่เขากลับมา เขาก็เอาแต่ทำงานของเขา เขาไม่อยากอยู่ที่นี่ เขาเตรียมตัวกลับเมืองนอกด้วย
ท่านราชา
มีอะไรทำไมเจ้าดูลุกลี้ลุกลน
ท่านราชา หม่อมฉันเห็นชาวอังกฤษแอบสะกดรอยตามขบวนเดินทางขององค์ชาย ท่านได้ส่งชาวอังกฤษไปคุ้มกันองค์ชายไหมเพคะ
ไม่นี่
เจ้าเคยเห็นพวกเขามาก่อนไหม
ไม่เลย ข้ารู้จักชาวอังกฤษทุกคนในมอด เขาไม่ใช่คนที่ข้ารู้จัก เขาคือใคร เขาชื่ออะไรนะ เออพระเจ้า ข้าจะลืมชื่อเขาได้ยังไงกัน
เนลสันจะไม่มีทางทำภารกิจล้มเหลวแน่นอน ตามไป
อ๋อ อ๋อใช่ เขา เขาเขาชื่อเนลสัน ข้านึกออกแล้ว
เนลสัน เขาเป็นข้าหลวง ของจันซีนี่ ทำไมเขาถึงตามองค์ชายของเราไปล่ะฮะ
ต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอน
ไปเถอะ
ไม่ เจ้าอยู่ที่นี่ เก็บภาษีไปซะ เราจะต้องส่งภาษีวันนี้ ข้าจะไปดูเองว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พามาเร็วเข้า ไม่งั้นเราจะตามมันไม่ทัน เราจะต้องเอาหลักฐานลวงนั่นคืนมาให้ได้ เราจะต้องช่วยมังการพาเดให้ได้ เราจะต้องช่วยเขาให้ได้ไม่ว่ายังไง อย่ายอมแพ้เด็ดขาด รีบไปเลย
ข้าไม่ได้เศร้าเลยสักนิด ที่ชาวอังกฤษมันทำกับข้าแบบนี้ แต่ว่าข้าเศร้านัก ที่ไม่มีโอกาสได้เห็นอินเดีย เป็นอิสระ จากพวกอังกฤษ ท่านราชินี ทัตยาโทเป คูวาสิงห์ ฮาจีบุลลา ฮิราตเมเฮล และนักปฏิวัติทั้งหลาย ที่ยืนหยัดสู้กับชาวอังกฤษ ทั้งอินเดีย ได้มารวมกันแล้ว และอีกไม่นาน อินเดียของเราจะต้องเป็นอิสระ เราจะทำให้ธงของเรา โบกสะบัดอย่างภาคภูมิ เราจะปกป้องอินเดียด้วยกัน และจะไม่มีใครกล้าทำร้ายเรา ชาวอินเดีย จะต้องเสียสละตัวเอง เพื่อเกียรติ และศักดิ์ศรีของชาวอินเดีย เราจะเป็นอิสระ จากพวกอังกฤษ ด้วยศักดิ์ศรี ด้วยเกียรติของเรา เอาเอา นี่เจ้ามาขับรถยังไงนี่ไอ้โง่เอ้ย
รถเสียพะยะค่ะ
ก็ซ่อมมันสิ พระเจ้าเสื้อผ้าข้าเปื้อนหมดแล้ว ข้าจะต้องไปบารักปูแบบนี้เหรอ
องค์ชาย เอาเสื้อผ้ามาให้หม่อมฉันพะยะค่ะหม่อมฉันจะซักให้
ขออภัยท่าน ตอนนี้รถพังเยอะเลยทีเดียว มีแต่ช่างที่จะซ่อมมันได้เท่านั้น
ได้อย่างนั้นก็ไปตามมาจากหมู่บ้านใกล้ๆ
พะยะค่ะ
นี่เป็นขบวนเดินทางของพวกอังกฤษสินะ แล้วชาวอินเดียคนนั้นเป็นใคร น่าจะเป็นผู้ช่วยของทางอังกฤษ เป็นไปได้ที่หลักฐานจะอยู่ตรงนั้น ข้ามา ไปจากอีกฝั่งไปเอาหลักฐานมา ข้าจะไปหามัน ไปเค้นความจริงออกจากปากมันเอง
ครับครับ ท่านหยุด
เกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมมันหยุดนะ
นั่นเป็นของข้าคือมันมาให้ข้านะ
ไม่มีทาง
งั้นจานี่
เอ้ย อ้า
อ๋อฮะ อ๋อ ตุ้มหูข้าล่ะ
ท่านหาสิ่งนี้อยู่สินะ
ใช่ ข้าตามหานี่อยู่
องค์ชายแห่งมอสมันทำให้เราเสียเวลาเพราะว่ามัวแต่พูดกับนางแม่หมอนั้นงั้นเหรอ
เจ้าเจอสิ่งที่สำคัญกับข้ามากเอานี่ไปเถอะ
ข้าไม่ได้ทำเพราะว่าต้องการเงินของท่าน
ว้าว เจ้าคือใครเนี่ย เจ้าปฏิเสธจะรับเหรียญทองด้วย
ข้าคือยิปซี
รันบาคุรายังไม่มาอีกเหรอ
กัปตันฮามิลตันก็ยังไม่มาเหมือนกัน
ใช่ ยังไม่มีสัญญาณเลย มัวทำบ้าอะไรอยู่ให้ตาย ลักษมีใบหายไปไหนนะ
ท่านราชินีลักษมีใบจงเจริญ
มหาราชินีลักษมีใบจงเจริญ
มหาราชินีลักษมีใบจงเจริญ
ฮะ ข้าไม่อยากจะเชื่อ นางยังอยู่ในวัง ทำไมยังไม่ออกไปอีกนะ
เออเออเจ้ารู้ไหมว่าหมอเดียวคุดอยู่ที่ไหน ข้าไม่รู้ แล้วจะมาคุยกับเจ้าทำไมเสียเวลาไปซะเออ เออก็ได้
มันมีค่ากับข้ามากเลย
ท่านชอบมันมากงั้นเหรอ
ใช่ มีค่ายิ่งกว่าชีวิตอีก ที่ข้ากลับมาอินเดียเนี่ย เพราะอยากจะเจอคนที่เป็นเจ้าของสิ่งนี้ ไม่งั้นข้าคงจะไม่กลับมา
แสดงว่า ท่านคงไม่ ไม่ใช่คนอินเดียสินะ
ข้าเป็นคนอินเดีย แต่ข้าอยู่ที่อังกฤษน่ะ ข้าชอบที่นั่น
ดีท่าน ท่านตัดขาดความเป็นอินเดีย ทั้งๆที่เป็นคนอินเดีย คนส่วนมากจะภูมิใจในดินแดนแม่
ที่นี่ไม่มีอะไรให้ข้าภูมิใจ ข้าเกลียดความล้าหลังของคนที่นี่ แต่ว่า วันที่ข้า เจอคนที่เป็นเจ้าของสิ่งนี้ ข้าก็จะยอมมาอยู่ที่นี่
งั้นท่าน คงไม่มีทางอยู่ที่อินเดียได้หรอก
ทำไมล่ะ
ก็เพราะว่า ท่านยึดติดกับผู้หญิงแค่คนเดียว แต่กลับตัดขาด จากดินแดนแม่ ผู้หญิงน่ะ มักจะยึดติด กับดินแดนที่ตัวเองเกิด และไม่มีหญิงอินเดียคนไหน ที่จะชอบ คนที่ไม่เคารพดินแดนแม่หรอก
เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินคนอินเดียพูดแบบนี้นะ แต่เจ้านี่ดูเหมือนพวกยิปซี
การแต่งตัวของท่านกับคำพูดคำจา มันก็ขัดกันนะ
หมายความว่ายังไง
ท่าน ท่านบอกข้าว่า ท่านกลับมาที่อินเดียเพื่อตามหาผู้หญิงคนนั้น แต่ท่านก็เอาแต่มัวมองนาฬิกาของอังกฤษ อย่างกับว่ากำลังรีบไปไหน ใช่ไหมล่ะท่าน
ข้า จะต้องไปที่ที่หนึ่งเนี่ย แล้วเจ้า ชื่ออะไรล่ะ
ท่านถามชื่อยิปซีอย่างนั้นน่ะเหรอ ยิปซีน่ะไม่มีชื่อหรอกท่าน ท่านยังไม่บอกข้าเลย ว่าท่านกำลังจะไปที่ไหนเหรอ
ข้าก็ไม่บอกเจ้าเหมือนกัน เรื่องแบบนี้บอกคนแปลกหน้าไม่ได้หรอกนะ
องค์ชาย รถม้าพร้อมแล้ว
ได้ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ หืมอ้าว
จะรอตรงนี้ไปก็เท่านั้นแหละ เราจะต้องเข้าไปใกล้ไอ้ยุฟราตนั่น ไม่รู้ว่ามันจะหายหัวไปไหนอีก
แต่ท่าน มันจะเป็นไปได้ยังไง
เราจะเดินทางร่วมไปกับมันเหมือนเป็นเพื่อนมัน แล้วรันบาคุราจะเห็นข้ากับองค์ชายแห่งมอสมันจะได้คิดว่าข้ากำลังปกป้องหลักฐานยังไงล่ะ
ขออภัยท่าน หม่อมฉันเข้าถึงขบวนพวกมันไม่ได้เลย
อืมไม่เป็นไร ตอนนี้เป้าหมายไม่ใช่มันแล้วล่ะ
แต่ท่านหลักฐานล่ะ
เนลสันจะนำเราไปหาหลักฐาน เราจะตามมันไป ข้ามั่นใจว่าเนลสันนั่นแหละที่กำลังช่วยพวกอังกฤษพวกนี้ไปบารักปู
ท่านองค์ชาย หาตัวท่านเจอจนได้หม่อมฉันตามหาท่านไปทั่วเลย ทางอินเดียตะวันออกส่งหม่อมฉันมาคุ้มกันท่าน ข้าเกรงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับท่าน
หลายคนเนี่ยกลัวรันบาคุระ แต่ไม่ใช่ข้าหรอก
มันเป็นหน้าที่ของหม่อมฉันที่ต้องปกป้องท่าน เพราะว่าถ้าท่านเจอกับรันบาคูรา มันไม่ยอมปล่อยท่านไปแน่
เนลสันไปกับเธอหน้าไม่งั้นเราจะสาย
เออท่าน ทำไมท่านไม่บอกองค์ชายว่ารันมาคุราคือราชินีแห่งจันทรีล่ะพะยะค่ะ
ไม่ องค์ชายมันเป็นทนาย มันไม่เชื่อถ้าไม่มีหลักฐาน ตอนนี้ เวลาที่จะบอกความจริงยังมาไม่ถึง
คุณเนลสัน ข้าสายแล้วนะ
ข้ากำลังไป รามคิราวัน
ท่านราชา หม่อมฉันปลาบปลื้มมากที่ท่านมาถึงที่นี่ บัญชาการมาได้เลยพะยะค่ะ
หวังว่าเจ้าจะต้อนรับองค์ชายอย่างดีนะ
หม่อมฉันไม่ได้แค่ต้อนรับองค์ชายแต่ต้อนรับสหายของท่านด้วย
สหายงั้น
ใช่แล้วท่านคุณเนลสันเพื่อนขององค์ชายพวกเขาเพิ่งจะไปกันเมื่อกี้
กายตรีบอกเราว่าเนลสันสะกดรอยตามลูกเรา ยังไม่พอ มันตีสนิทกับยุบราชด้วยเหรอ เหมือนกับว่าลูกของเรากำลังจะเจอกับอันตราย อ๋อดี สอนนี้เป็นของรันบาคุระ ขอบคุณพระเจ้า ที่มันโผล่มาสักทีได้เวลาที่ข้ากำลังรอแล้ว เจ้าอยู่ไหนรันบาคุระ ออกมา ข้ากำลังรออยู่ นั่นไงรันบาคุระ จับนางไปกันเถอะ
อ๋อ ฮะ นี่ อ๋อ
เจ้ามองอะไรข้าอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกอังกฤษ
เจ้าคือใครกัน
ข้าคือคน ข้าคือคนที่ทั้งอินเดียตะวันออกหวาดกลัว ทั้งบุนเดลคานหวาดกลัว เจ้าก็เหมือนกัน
เจ้าเป็นใครกันแน่
รันบาคูรา
ฮะ รันบาคูรา
เขาเป็นที่เลื่องชื่อทั้งบุนเดลคานเขาปล้นกองทัพอังกฤษเอาเงินและไปแจกจ่ายให้คนยากจน
เจ้าเป็นโจรป่าชื่อดังสินะ
ข้าไม่ใช่โจรป่า ข้าไม่ได้ชื่อดัง พวกอังกฤษต่างหากที่เป็นโจรป่าเพราะว่าพวกมันมาปล้นดินแดนแม่ของเรา คนอย่างเจ้า ทำตัวลงต่ำเลียเท้าประจบพวกอังกฤษ แถมยังลืมภาษาแม่ลืมดินแดนแม่ตัวเอง แต่งตัวเป็นอังกฤษไม่ว่าแต่กลับทำตัวต่ำๆทรยศดินแดนแม่ แค่แต่งตัวดีขึ้นอย่าคิดว่าตัวเองคือสุภาพบุรุษ
น่าแปลกใจ ที่โจรป่าอย่างเจ้าก็รู้จัก จะพูดอะไรแบบนี้เหมือนกัน
เรียกข้าว่าโจรป่า เจ้าเคยมองตัวเองบ้างไหมล่ะ คนที่เจ้ามองว่าเป็นสหายนะ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าพวกมันมองเจ้าว่าเป็นอะไร
สหายงั้นเหรอ
ใช่ สหายชาวอังกฤษของเจ้า พวกมันคือโจรป่าที่แท้จริง พวกมันมาที่อินเดียมาพร้อมกับคำขอ แต่ว่าวันนี้ มันทรยศเราขโมยเงินขโมยเพชรขโมยทองไปจากดินแดนแม่เอาไปบำเรอประเทศตัวเอง
พอแล้ว ข้าฟังเจ้าพล่ามากพอแล้วยอมแพ้ซะไม่อย่างนั้นแล้วก็ อ๋อ
ของเล่นกระจอกแบบนั้นไม่มีทางทำให้ข้ากลัวหรอก จะใช้ปืนก็จับปืนให้เป็นก่อนนะ กล้าให้จริงอย่าใจฝ่อ เจ้ากำลังจะเอาหลักฐานไปทำร้ายมังการพานเดที่กำลังสู้เพื่อชาติสินะ เพราะว่าเจ้าน่ะร่วมมือกับพวกอังกฤษ ทรยศดินแดนแม่ตัวเอง วันนี้ทั้งอินเดียกำลังจะรวมพลังกัน เพื่อมังการพานเด และเจ้าจะได้เห็นว่าจะเกิดการปฏิวัติ เจ้านะ เจ้าน่ะเป็นคนอินเดียแบบไหนกัน ไม่รู้ความจริง แต่พยายามว่าความให้อังกฤษ เพื่อทรยศดินแดนแม่ของตัวเอง ฟังความจากพวกอังกฤษฝ่ายเดียว คิดว่าตัวเองเป็นทนายที่ดีอย่างนั้นเหรอ เจ้าน่ะมันแย่
ไร้สาระนะ ข้าคือทนายความและไม่ต้องการฟังคำสอนของคนต่ำอย่างเจ้าหรอกนะ คนที่ขัดกฎหมายน่ะคืออาชญากร มันเป็นหน้าที่ของข้า มังการพันเดปฏิวัติและเรามีหลักฐาน ทางศาลจะตัดสินเองว่าอะไรจริงหรือไม่ และข้าก็เข้าข้างความจริงเสมอ เข้าใจไหม
ไม่ว่าสิ่งที่เจ้าสนับสนุนนั้นเป็นคำโกหกกันเหรอ เรามาตัดสินกันตอนนี้เลยดีกว่า ว่าใครกันแน่ที่มันไม่มีเหตุผล วันนี้เราจะมาตัดสินกัน หยิบดาบขึ้นมาซะ
ไม่ว่ายังไงข้าต้องจับเจ้าให้ได้ ยี่ ยี่
มันคือหลักฐานที่เจ้าโจมตีข้าแสดงว่าเจ้าคือพวกกบฏชาติตัวจริงไม่ใช่ข้า
เฮ้ย
ไม่ว่าเจ้าจะช่วยข้าหรือเปล่าแต่ยังไง ข้าก็ไม่มีวันยอมให้เจ้าเข้าข้างศัตรูแน่
ยี่ เฮ้ย อ๋ออ๋อ อ๋อ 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 ฮะ อ๋อ
ระเบิดหมดแล้ว
เขาไม่ใช่รันบาคุระ เราโดนหลอกอีกแล้ว กลับกันเถอะ
นี่คือโอกาสที่เราจะได้หลักฐาน
โอ้โห พวกเรานั่นองค์ชายยุฟราชนี่
ใครก็ได้เอาเชือกมาทีเร็ว
ไปไป
ท่านราชินี เราต้องไปจากที่นี่แล้ว เดี๋ยวสันรู้แล้วว่าหม่อมฉันเนี่ยเป็นนกต่อ เร็วเข้าเถอะ
นั่นไงจับมันอย่าให้มันหนีไปได้ เร็วเข้า เร็ว ช่วยกันดึงเร็ว โอ้โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ หืม
อี
โอ้โอ้ โอ้ องค์ชายอยู่ที่ไหน
ฮะ ท่านพ่อ ท่านพ่อ
ท่านราชินี ชีวิตของท่านตกอยู่ในอันตรายนะ ไปเถอะ เร็วเข้าเถอะราชินี ท่านจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะ เร็วเข้าเถอะ
ฆ่ามันซะ ขอบคุณพระเจ้า ที่เจ้ายังไม่เป็นอะไร ขอบคุณพระเจ้า
ใครก็ได้ตามหมอหลวงเร็ว
ไม่ไม่ พ่อ พ่อต้องไปแล้ว แต่ก่อนที่พ่อจะไป สัญญากับพ่อ ว่าเจ้า จะไม่ทอดทิ้งมอด เจ้าจะดูแล เจ้าต้องดูแลประชาชน ใน ฐานะ ของราชา อย่ากลับไปที่อังกฤษเลย อยู่ที่นี่ รับบัลลังก์ต่อจากพ่อ เจ้าต้อง สัญญากับพ่อ
ข้าสัญญา
ข้าโดนยิง
ท่านพ่อ ดันบาคุรา เจ้าฆ่าพ่อข้า จากวันนี้เจ้าคือศัตรูหมายเลขหนึ่งของข้า ข้าจะแก้แค้นเจ้าไม่ว่ายังไงก็ตาม